สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พามาชมมารูยาม่านะครับ ตัวเล็กน้ำหนักเบานะครับ จี บี จี เค บี สองสี่ศูนย์ศูนย์ เบนซินสองจังหวะ ยี่สิบสี่ซีซีนะฮะตัวนี้น้ำหนักเพียง สามโลแปด รวมใบแล้วก็สี่โล ประมาณนี้นะเบามากเลยนะครับสำหรับแม่บ้านเลยนะฮะนี่ นะยี่สิบสี่ซีซีนะครับ เพียงพอต่อการตัดหญ้ารอบบ้านนะครับ หายห่วง นี่ตัวเล็กน้ำหนักเบามากลานดึงเบาด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ ตัวนี้เอาไป สามพันสี่ร้อย บาทรวมส่งนะครับ ของแถมมีใบมีดสายสะพาย แล้วก็ชุดเครื่องมือครับสามรายการ ดึงเบาฮะ ดึงง่ายๆครับ เร่งเลยครับ เร่งค้างไว้เลยพี่ อ่าสวิตช์ดับก็ตรงแฮนด์กดดับนะครับ อ่าดึงอีกทีนึงงานป้ายด้วยนะนี่ตัวนี้ใหม่ ใช้งานน้อยมากนะครับ สภาพดีมากเลย ครับ น้ำหนักเบารุ่นใหม่มารูยาม่า ปึ๊บ อืม นิ่มๆเลยนะครับ เหมาะมากเลยสำหรับแม่บ้าน แล้วก็ผู้สูงวัย นะครับ ใครที่จะเอาไว้ตัดหญ้ารอบบ้านนะครับ ใช้ได้เลยนะฮะตัวนี้ ย้ำว่าสภาพดีแล้วแล้วน้ำหนักเบาลานเบาด้วย นะครับเครื่องไปใช้ยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ประกันเครื่องให้หนึ่งร้อยวันครับ ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานครับ มาลูสองสี่ศูนย์ศูนย์ สามพันสี่ร้อยบาท สวัสดีครับ